สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูภัคพรสุวรรณหงษ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ค่ะ พันธุกรรมและการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครโมโซมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันก่อนค่ะสำหรับในเรื่องโครโมโซมนี้นะคะ ก็จะสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ว หนึ่งจุดสาม ตัวชี้วัดที่ ว หนึ่งจุดสาม ม สี่ ข้อ หนึ่ง ค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในวันนี้กันค่ะ ข้อแรกนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของโครโมโซมได้ ข้อที่สองค่ะ ปฏิบัติกิจกรรมลักษณะของโครโมโซมได้ ข้อที่สามค่ะ สร้างแบบจำลองโครโมโซมจากวัสดุเหลือใช้ได้ ข้อที่สี่ค่ะ มีความสามารถในการสื่อสารในการร่วมแลกเปลี่ยนผลการทำกิจกรรมได้ ข้อที่ห้าค่ะตั้งใจเพียรพยายามในการเรียนและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ นักเรียนคะ เรามาเริ่มต้นการเรียนเรื่องโครโมโซมกันนะคะ สำหรับการเริ่มต้นในการเรียนเรื่องโครโมโซมนี้ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองสังเกตภาพโครโมโซมที่อยู่ทางด้านขวามือของนักเรียนตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาร่วมกันตอบคำถามสำคัญเพื่อกระตุ้นความคิดกันค่ะว่า โครโมโซมมีลักษณะอย่างไรค่ะ เรามาดูโครงสร้างของเส้นใยโครมาตินกันนะคะ ภายในนิวเคลียสของสิ่งมีชีวิตที่มีนิวเคลียสนี้นะคะ ภายในนิวเคลียสจะพบว่ามีสารพันธุกรรมบรรจุอยู่ค่ะ ซึ่งเราจะแยกสารพันธุกรรมนี้ในระยะของการแบ่งเซลล์ และในระยะที่มีการเตรียมความพร้อมก่อนการแบ่งเซลล์ค่ะ เส้นใยโครมาตินนี้นะคะ เราจะสามารถพบได้ในนิวเคลียสค่ะ ซึ่งจะอยู่ในระยะของเซลล์ที่มีการเตรียมเตรียมพร้อมก่อนการแบ่งเซลล์นะคะ สารพันธุกรรมที่พบภายในนิวเคลียสนี้จะคลายตัวออกค่ะ มีลักษณะเป็นเส้นใยนะคะ เราเรียกว่าเส้นใยโครมาตินค่ะ เรามาดูโครงสร้างของเส้นใยโครมาตินกันนะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตอนแรกนะคะ เส้นใยโครมาตินเนี่ยเราก็จะต้องรู้จัก ดี เอ็น เอ ก่อนค่ะ ดี เอ็น เอ ก็คือสารพันธุกรรมใช่ไหมคะ ดี เอ็น เอ จะพันอยู่รอบๆกับโปรตีนที่เรียกว่าฮิสโตนค่ะ ทั้งสายนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าเส้นใยโครมาตินค่ะ เพราะฉะนั้นประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญอยู่ทั้งหมดกี่ส่วนนะคะ สองส่วนก็คือ ดี เอ็น เอ แล้วก็โปรตีนฮิสโตนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเริ่มเห็นภาพโครโมโซมชัดเจนขึ้นค่ะในกรณีที่เซลล์นะคะเริ่มมีระยะการแบ่งเซลล์หรือเข้าสู่ระยะของการแบ่งเซลล์นั่นเองเส้นใยโครมาตินก่อนหน้านี้ค่ะที่เคยอยู่กันเป็นเส้นแบบคลายตัวใช่ไหมคะจะเริ่มมีการหดตัวค่ะพันตัวกันแน่นขึ้นนะคะเราก็จะเห็นลักษณะที่มีเป็นแท่งชัดเจนขึ้นถ้าเราเห็นเป็นแท่งที่ชัดเจนขึ้นเราก็จะเรียกว่าโครโมโซมค่ะ แต่โครงสร้างภายในของโครโมโซมนะคะก็ยังคงประกอบไปด้วยสายของ ดี เอ็น เอ ที่พันอยู่รอบๆโปรตีนฮิสโตนค่ะเพียงแต่ว่ามันอัดแน่นขึ้นพันกันแน่นขึ้นเห็นเป็นแท่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าโครโมโซมมีส่วนต่างๆสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยค่ะตรงกลางนะคะเราเรียกว่าเซนโทรเมียร์ค่ะตำแหน่งของเซนโทรเมียร์นี้นะคะจะทำหน้าที่ในการยึดโครโมโซมทางแขนทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็แขนทางด้านขวาเอาไว้ตรงตำแหน่งนี้เราเรียกว่าเซนโทรเมียร์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะโครโมโซมเนี่ยเราจะพบว่าเราจะสามารถนับได้สองโครมาติดนะคะในแต่ละแขนแต่ละข้างของโครโมโซมเนี่ยนะคะที่แบ่งออกเป็นข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเราจะเรียกว่าโครมาติดค่ะเพราะฉะนั้นในภาพโครโมโซมภาพนี้จะมีทั้งหมดสองโครมาติดนะคะและคำว่า sister chromatid นะคะหมายถึงว่าในโครโมโซมนี้โครมาติดสองอันนี้นะคะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมือนกันเลยค่ะเราก็เลยเรียกว่า sister chromatid ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าโครโมโซมนะคะแต่ละโครโมโซมมีรูปร่างหรือลักษณะเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะคะเราจะมาดูลักษณะของโครโมโซมค่ะจากแผนภาพนี้กันนะคะแผนภาพนี้จะเป็นแผนภาพโครโมโซมในสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งค่ะมีใครตอบได้ไหมคะว่าโครโมโซมนี้เป็นของสิ่งมีชีวิตชนิดใด เราสามารถนับจำนวนโครโมโซมแล้วระบุสิ่งมีชีวิตได้นะคะ จากในภาพนี้เราสามารถนับจำนวนโครโมโซมได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่นะคะนั่นก็คือโครโมโซมของมนุษย์เรานั่นเองค่ะและเมื่อเราแยกกลุ่มนะคะรูปร่างของโครโมโซมออกมาเราจะพบว่าโครโมโซมแต่ละแท่งจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะจากในส่วนของแนวคำตอบนี้นะคะเราจะเห็นว่าโครโมโซมสามารถแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบใช่ไหมคะเราดูจากตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ที่แตกต่างกันค่ะก็คือถ้าอยู่ตรงกลางนะคะก็จะทำให้เป็นอีกหนึ่งรูปร่างถ้าค่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งก็จะทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปใช่ไหมคะหรือว่าอาจจะไปอยู่ตรงปลายสุดของแท่งโครโมโซมเลยก็ทำให้โครโมโซมเนี่ยเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่าโครโมโซมแต่ละโครโมโซมนะคะมีรูปร่างลักษณะที่ไม่เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูรูปร่างของโครโมโซมกันค่ะรูปร่างของโครโมโซมนะคะสามารถแบ่งได้หลายแบบตามที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะครูอยากให้นักเรียนลองดูตามลูกศรสีแดงนะคะอย่างในภาพแรกนักเรียนจะเห็นว่าโครโมโซมเนี่ยถ้าเรายึดตรงตำแหน่งของเซนโทรเมียร์เราจะเห็นว่าแขนทางด้านบนและแขนทางด้านล่างเนี่ยมีความยาวที่ใกล้เคียงกันใช่ไหมคะแสดงว่าเซนโทรเมียร์เนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงกลางพอดีค่ะถ้าหากตำแหน่งของเซนโทรเมียร์อยู่ตรงกลางพอดีนะคะเราจะเรียกโครโมโซมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ว่าเมตาเซนทริกค่ะคำว่าเมตาค่ะแปลว่าตรงกลางค่ะหมายถึงว่าตำแหน่งของเซนโทรเมียร์นี้อยู่ตรงกลางพอดีนะคะพอเซนโทรเมียร์อยู่ตรงกลางพอดีนะคะจะทำให้แขนทั้งสองข้างของโครโมโซมมีความยาวที่ใกล้เคียงกันค่ะ เรามาดูรูปร่างต่อไปนะคะเมื่อสักครู่นี้คือเมตาเซนทริกใช่ไหมคะเซนโทรเมียร์อยู่ตรงกลางแต่รูปแบบถัดมาค่ะเราเรียกว่า submetacentric คำว่า meta ยังแปลว่าตรงกลางอยู่แต่คำว่า sub เนี่ยแปลว่าส่วนย่อยใช่ไหมคะมันไปเป็นส่วนย่อยของ submetacentric อีกทีนึงก็คือตัวเซนโทรเมียร์เนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ตรงกลางแล้วค่ะแต่ค่อนไปอยู่ทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะเลยทำให้แขนของโครโมโซมทั้งสองข้างเนี่ยนะคะเรามองเห็นความยาวของแขนทั้งสองข้างของโครโมโซมความยาวไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะรูปแบบนี้เราจะเห็นว่าด้านบนเหลือแขนเล็กนิดเดียวเองใช่ไหมคะเราเรียกว่าอะโครเซนทริกค่ะหรือว่าซับเทโลเซนทริกนะคะตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ค่ะค่อนไปอยู่ส่วนปลายแต่ว่าปลายมากกว่าตอนที่เป็นซับเมตาเซนทริกนะคะทำให้เราเห็นโครโมโซมเนี่ยเป็นแท่งอยู่นะคะแต่ว่าแขนทั้งสองข้างมีความยาวที่แตกต่างกันอย่างมากเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะเราเรียกว่าเทโลเซนทริกค่ะคำว่าเทโลนะคะแปลว่าไกลค่ะหรือแปลว่าส่วนปลายตำแหน่งของเซนโทรเมียร์เนี่ยจะอยู่ตรงปลายสุดเลยค่ะทำให้เรามองเห็นโครโมโซมนะคะเป็นแท่งหรือว่าแขนเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นค่ะ เรามาทำกิจกรรมลักษณะของโครโมโซมกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ค่ะภาพโครโมโซมขนาดขยายจำนวนหนึ่งภาพค่ะทางด้านขวามือนะคะเป็นภาพตัวอย่างของโครโมโซมที่ครูได้เลือกมาแล้วค่ะ ลำดับต่อไปค่ะเป็นขั้นตอนในการทำกิจกรรมนะคะนักเรียนค่ะแบ่งกลุ่มค่ะและแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันศึกษารูปร่างลักษณะของโครโมโซมแล้วบันทึกผลการศึกษาค่ะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะก่อนอื่นค่ะเรามาอภิปรายก่อนการทำกิจกรรมนะคะโดยการตอบคำถามก่อนการทำกิจกรรมกันค่ะ นักเรียนคะในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะปัญหาของกิจกรรมนี้คืออะไรคะ ปัญหาของกิจกรรมในวันนี้หรือสิ่งที่เรากำลังสนใจก็คือโครโมโซมมีลักษณะอย่างไรค่ะ คำถามต่อไปค่ะนักเรียนคิดว่าโครโมโซมแต่ละโครโมโซมมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันหรือไม่อย่างไรค่ะ แนวคำตอบก็คือไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่ามีตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะคือเซนโทรเมียร์ที่อยู่ตรงกลางพอดีหรือว่าค่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งใกล้ปลายหรือว่าอยู่บริเวณปลายสุดนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาทำกิจกรรมลักษณะของโครโมโซมกันค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูล การทำกิจกรรมระหว่างกลุ่มนะคะอย่างในภาพนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างค่ะผลสรุปนะคะจากการทำกิจกรรมเกี่ยวกับลักษณะของโครโมโซมนะคะจากในภาพครูก็จะสรุปได้ว่าโครโมโซมที่เราศึกษานะคะมีรูปร่างคล้ายกับปาท่องโก๋ค่ะประกอบด้วยแขนสองแขนค่ะซึ่งยึดยึดติดกันนะคะที่ส่วนใดส่วนหนึ่งดังภาพนี้ค่ะแล้วก็ส่วนที่ยึดติดกันเนี่ยเราเรียกว่าเซนโทรเมียร์นั่นเองค่ะ แล้วข้อมูลของนักเรียนนะคะอาจจะเหมือนหรือว่าอาจจะแตกต่างไปจากของครูก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับสิ่งที่นักเรียนศึกษามานะคะ ต่อไปค่ะหลังจากทำกิจกรรมแล้วนะคะเรามาร่วมกันวิเคราะห์อภิปรายโดยการตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมกันค่ะ คำถามนี้นะคะภาพที่นักเรียนเห็นทางภาพซ้ายมือนี้นะคะคือภาพอะไรคะภาพที่นักเรียนกำลังศึกษาอยู่คือภาพของอะไร คือโครโมโซมในช่วงระยะของการแบ่งเซลล์นะคะคำถามต่อมาค่ะภาพที่ศึกษามีลักษณะอย่างไรค่ะ ภาพที่เราศึกษานะคะก็จะมีลักษณะเป็นท่อนสั้นๆสองท่อนใช่ไหมคะติดกันที่บริเวณส่วนกลางนะคะที่ตำแหน่งของเซนโทรเมียร์นั่นเอง คำถามต่อมาค่ะสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่อย่างไรคะ คำตอบก็คือไม่เท่ากันใช่ไหมคะโดยที่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีจำนวนโครโมโซมที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะองค์ประกอบสำคัญของโครโมโซมมีอะไรบ้างคะ จากภาพนี้นะคะเราก็จะเห็นโครโมโซมอยู่ทางด้านบนสุดเลยใช่ไหมคะถ้าเราซูมขยายเข้าไปนะคะเราจะพบว่าโครโมโซมเนี่ยนะคะมันเกิดจากการพันกันของเส้นใยโครมาตินที่พันกันอย่างแน่นเลยค่ะเพราะฉะนั้นภาพที่ถัดมาทางด้านขวามือก็คือเส้นใยโครมาตินนั่นเอง และเส้นใยโครมาตินเองเนี่ยนะคะมันก็เกิดจากการที่ ดี เอ็น เอ เนี่ยค่ะพันอยู่รอบๆกับโปรตีนฮิสโตนนะคะซึ่งในส่วนของสาย ดี เอ็น เอ ที่พันอยู่รอบๆโปรตีนฮิสโตนตรงก้อนเหลืองๆตรงนั้นนะคะเราจะเรียกว่านิวคลีโอโซมนะคะเพราะฉะนั้นในก้อนสีเหลืองทางด้านล่างนะคะก็คือโปรตีนฮิสโตนและทางด้านล่างที่เป็นสายเกลียวคู่นะคะนี่คือสายของ ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำถามอีกหนึ่งข้อนะคะการเชื่อมกันของโครโมโซมด้วยเซนโทรเมียร์มีการเชื่อมกันทั้งหมดกี่แบบและมีชื่อเรียกต่างกันอย่างไรค่ะ จากการศึกษาในตอนต้นนะคะเราจะพบว่ารูปร่างของโครโมโซมนะคะที่ มีการเชื่อมกันด้วยเซนโทรเมียร์เนี่ยนะคะจะมีความแตกต่างกันอยู่ทั้งหมด สี่ แบบเลยใช่ไหมคะแล้วก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปตามภาพด้านล่างถ้าเซนโทรเมียร์อยู่ตรงกลางเราจะเรียกว่าเมทาเซนทริกถ้าเซนโทรเมียร์ค่อนไปทางด้านบนนิดนึงเราจะเรียกว่าซับเมทาเซนทริกแต่ถ้าค่อนไปทางด้านบนจนทำให้เราเนี่ยนะคะเห็นขาบริเวณด้านใดด้านหนึ่งยาวมากกว่าอีกด้านใดด้านหนึ่งอย่างชัดเจนนะคะเราจะเรียกว่าอะโครเซนทริกหรือว่าซับเทโลเซนทริกค่ะและสุดท้ายค่ะถ้าสมมุติเราเห็นโครโมโซมนะคะแทบจะมีขาเดียวเลยด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยสั้นนิดเดียวเองนะคะเราจะเรียกว่าเทโลเซนทริกค่ะ และต่อไปนะคะหลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนคะเรามาร่วมสรุปผลการทำกิจกรรมลักษณะของโครโมโซมกันค่ะหลังจากนั้นเราจะมาตอบคำถามสำคัญร่วมกันค่ะ คำถามสำคัญของเราที่ได้ถามเอาไว้ในตอนต้นนะคะก็คือถามไว้ว่าโครโมโซมมีลักษณะอย่างไรใช่ไหมคะ จากการทำกิจกรรมเราก็จะพบว่าโครโมโซมมีลักษณะเป็นเส้นใยเล็กๆใช่ไหมคะประกอบไปด้วยโปรตีนประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ นะคะพันกันอยู่เป็นสองเส้นคู่นะคะยึดติดกันด้วยเซนโทรเมียร์ค่ะ นี่ก็คือภาพของโครโมโซมนะคะที่ตรงตรงตำแหน่งของสองข้างของโครโมโซมนะคะยึดกันด้วยเซนโทรเมียร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความคิดรวบยอดกันค่ะ โครโมโซมนะคะเป็นโครงสร้างที่อยู่ภายในนิวเคลียส ของเซลล์นะคะและยีนก็เป็นส่วนหนึ่งของโครโมโซมค่ะโครโมโซมหนึ่งหนึ่งนะคะประกอบด้วยยีนที่กำหนดลักษณะต่างๆที่สามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นถัดไปได้ค่ะ โครโมโซมของเซลล์ร่างกายนะคะจะมีเหมือนกันค่ะแล้วก็อยู่กันเป็นคู่ๆนะคะซึ่งมีรูปร่างขนาดและการเรียงตัวของยีนที่ตำแหน่งเดียวกันค่ะโครโมโซมที่คู่กันนะคะก็จะกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมลักษณะเดียวกันค่ะและสุดท้ายนะคะในสภาวะปกติโครโมโซมนะคะจะอยู่เป็นเส้นใยเล็กๆยาวๆค่ะเราเรียกว่าเส้นใยโครมาตินนะคะแต่ในระยะของการแบ่งเซลล์เราจะพบว่าเส้นใยโครมาตินนี้จะหดตัวสั้นลงนะคะจนเห็นชัดเป็นแท่งค่ะเรียกว่าโครโมโซมซึ่งประกอบไปด้วยสองโครมาติดนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพขยายของโครโมโซมนะคะที่ประกอบไปด้วย เส้นใยโครมาตินนะคะที่พันแล้วก็หดตัวกันแน่นจนเห็นเป็นโครโมโซมที่ประกอบไปด้วยสองโครมาติดนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะนักเรียนเรามาร่วมกันศึกษาตารางแสดงจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายและเซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาร่วมกันวิเคราะห์อภิปรายโดยการตอบคำถามเพื่อเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผู้เรียนนะคะได้เรียนรู้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ศึกษาตารางต่อไปนี้ค่ะ แล้วตอบคำถาม อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าตารางนี้เนี่ยจะแสดงชนิดของสิ่งมีชีวิต แล้วก็จำนวนโครโมโซม ภายในเซลล์ร่างกาย และจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมคะ ในช่องสีฟ้านะคะ จะเป็นจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์ร่างกายค่ะ แล้วในช่องสีเขียวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำถามกันค่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดใดคะ มีจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายมากที่สุดและน้อยที่สุดเรียงตามลำดับค่ะ ดูเฉพาะจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์ร่างกายนะคะ ในช่องสีฟ้า ดูสิคะว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใดที่มีจำนวนโครโมโซมมากที่สุดและน้อยที่สุด จากตารางแสดงข้อมูลนี้นะคะ เราจะพบว่าไก่และสุนัขค่ะ มีจำนวนโครโมโซมมากที่สุด จากในตารางแสดงข้อมูลนะคะ ไก่และสุนัขเนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด โครโมโซม เราดูจากในเซลล์ร่างกายนะคะ เจ็ดสิบแปด โครโมโซม ในขณะที่ยุงก้นปล่องค่ะ จะมีจำนวนโครโมโซมน้อยที่สุด เรามาดูกันสิคะว่ายุงก้นปล่องมีจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์ร่างกายอยู่เท่าไหร่ค่ะ นี่คือจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์ร่างกายของยุงก้นปล่องค่ะ มีแค่ หก โครโมโซมเท่านั้นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดใดมีจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายเท่ากันนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยที่มีจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์ร่างกายเท่ากันค่ะ คำตอบก็คือไก่กับสุนัขนั่นเองค่ะ ก็มีจำนวนโครโมโซมเท่ากันนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด โครโมโซมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำถามถัดไปกันค่ะ คำถามนี้นะคะจำนวนโครโมโซมสัมพันธ์กับขนาดร่างกายของสิ่งมีชีวิตหรือไม่อย่างไรนะคะจำนวนโครโมโซมมีความสัมพันธ์กับจำนวนร่างกายของสิ่งมีชีวิตไหมนะคะคำตอบก็คือไม่สัมพันธ์กันค่ะ เนื่องจากสิ่งมีชีวิตบางชนิดมีจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายนะคะ มากกว่า แต่ว่ามีขนาดของร่างกายเล็กกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนโครโมโซมของร่างกายน้อยกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาสรุปข้อมูลจากตารางกันค่ะ จากตารางนี้นะคะ เราสรุปผลได้ว่าจำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตจะมีจำนวนเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆค่ะ ตัวอย่างเช่น เรามาลองดูจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของถั่วลันเตากันนะคะ ในถั่วลันเตาเนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายทั้งหมด สิบสี่ โครโมโซมค่ะ แต่เราพบว่าในเซลล์สืบพันธุ์จะมีอยู่แค่ เจ็ด โครโมโซมเท่านั้นเอง ก็เลยสรุปได้ว่าจำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์เป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้ศึกษาตารางแสดงจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์ของ สิ่งมีชีวิตกันไปแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะนักเรียนคะนักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะร่วมกันนะคะอย่างรวมพลังวางแผนออกแบบและประดิษฐ์แบบจำลองเพื่อแสดงลักษณะของโครโมโซมค่ะโดยให้เชื่อมโยงกับความรู้และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะโดยที่เรานะคะจะใช้วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นของเรานั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะคัดเลือกวัสดุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะจัดทำเป็นชิ้นงานแสดงลักษณะของโครโมโซมกันค่ะ ในการจัดทำแบบจำลองสิ่งประดิษฐ์ด้วยวัสดุในท้องถิ่นหรือวัสดุที่เหลือใช้ในบ้านนี้นะคะเพื่อแสดงแบบจำลองของโครโมโซมเราจะมีเกณฑ์ในการให้คะแนนดังนี้ค่ะโดยแต่ละรายการการประเมินนะคะเราจะแบ่งคะแนนออกเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ รายการการประเมินอันแรกนะคะก็จะเป็นการวางแผนในการออกแบบค่ะถ้านักเรียนจะได้สี่คะแนนนะคะนักเรียนจะต้องวางแผนในการออกแบบอย่างคิดสร้างสรรค์เหมาะสมมีความละเอียดและมีความเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของวิธีการทั้งหมดได้ค่ะในหัวข้อที่สองค่ะการเลือกใช้วัสดุในท้องถิ่นหรือวัสดุเหลือใช้นะคะนักเรียนจะได้สี่คะแนนถ้านักเรียนเลือกใช้วัสดุในท้องถิ่นได้อย่างสร้างสรรค์ด้วยตนเองราคาถูกและสามารถใช้งานได้อย่างทนทานค่ะ รายการการประเมินหัวข้อที่สามค่ะการประดิษฐ์ตามแผนที่ออกแบบไว้นักเรียนจะได้สี่คะแนนถ้านักเรียนประดิษฐ์ตามแผนที่ออกแบบอย่างเป็นขั้นตอนด้วยความคล่องแคล่วนะคะมีการปรับปรุงผลงานของตัวเองเป็นระยะระยะและสี่ค่ะหัวข้อของการนำเสนอแบบจำลองหรือสิ่งประดิษฐ์ค่ะนำเสนอแบบจำลองสิ่งประดิษฐ์โดยนำไปใช้ได้จริงนะคะถูกต้องน่าสนใจและชัดเจนค่ะมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ และรายการสุดท้ายค่ะรายการที่ห้านะคะเป็นการดูแลและการเก็บอุปกรณ์หรือการเลือกใช้เครื่องมือนะคะการเก็บอุปกรณ์แล้วก็การเก็บเครื่องมือ ถ้าจะได้สี่คะแนนค่ะนักเรียนจะต้องดูแลเก็บและทำความสะอาดอุปกรณ์หรือเครื่องมือของนักเรียนในการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ได้อย่างถูกต้องตามหลักการนะคะและสามารถแนะนำให้ผู้อื่นดูแลและเก็บรักษาอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ นักเรียนคะหลังจากนั้นค่ะเมื่อเราออกแบบสิ่งประดิษฐ์เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเรามาร่วมสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันค่ะ ความรู้สำหรับวันนี้นะคะจากภาพโครโมโซมเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้ว่าโครโมโซมจะมีลักษณะเป็นแท่งสองแท่งใช่ไหมคะเกิดจากเส้นใยนะคะเส้นใยโครมาตินเล็กๆเนี่ยพันกันจนเป็นเกลียวแน่นนะคะเห็นรูปร่างเป็นแท่งชัดเจนบริเวณตรงกลางหรือบริเวณที่ยึดติดกันของโครมาติดทั้งสองข้างนี้นะคะเราจะเรียกว่าเซนโทเมียร์ค่ะและนอกจากนั้นนะคะบริเวณของโครโมโซมเนี่ยเนื่องจากเขาประกอบไปด้วยสายของ ดี เอ็น เอ ค่ะส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะคะสามารถกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมได้บริเวณนั้นเราจึงเรียกว่ายีนนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพขยายของโครโมโซมอีกแล้วนะคะภาพโครโมโซมที่เราเห็นเป็นสองแท่งใช่ไหมคะเกิดจากเส้นใยโครมาตินที่พันแน่นอัดรวมตัวกันแน่นจนเราเห็นเป็นแท่งเรียกว่าโครโมโซมค่ะ สรุปสิ่งที่เราเข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะคะ จากตารางแสดงจำนวนโครโมโซมค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดค่ะ มีจำนวนโครโมโซมไม่เท่ากันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันนำเสนอแบบจำลองค่ะ ประกอบการอธิบายหน้าชั้นเรียนค่ะ นำเสนอเสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียนร่วมกันคัดเลือกแบบจำลองที่ดีเด่นค่ะ ไปมอบให้กับห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนนะคะ หรืออาจจะไปเผยแพร่ความรู้ และเป็นสื่อการเรียนการสอนต่อไปก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาสะท้อนความคิดนะคะ ผลการศึกษานำเสนอผลงานค่ะ หาจุดเด่น หาจุดด้อยที่เราควรพัฒนากันค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับโครโมโซมในหลาย ๆ ประเด็นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของโครโมโซมนะคะ หรือว่าจำนวนโครโมโซมในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด และสุดท้ายนะคะ เราก็ได้ร่วมกันออกแบบแบบจำลองโครโมโซมนะคะ และครูก็หวังว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ทั้งในด้านการเรียนและในชีวิตประจำวันค่ะ และพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ